เราก็เลยบอกว่า ไม่รับใช่ปะ ถ้าไม่รับพี่โกรธนะ มันก็ไม่เชื่อนะวันนี้เราเชิญไปตอนประมาณสี่โมงนะคะทุกคนมันก็ปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธ เราก็เลยโมโหเราก็เลยไม่รับ เนี่ย ทุกคนรู้แล้ว เนี่ย ตอนแรกเราทำเป็นถ่ายคลิปนะทุกคน เราบอกว่าไม่มีเพื่อนเล่นนะ เราจะเลื่อนไปก่อน อืม นั่นนี่ นี่ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องเรา มาพบกับช่องของเราเหมือนเดิม แต่พิเศษอย่างหนึ่งคือ แล้วทำก็ว่าพี่ แล้วเราก็ว่า พิเศษอย่างหนึ่งคือ ไม่มีเพื่อนเล่นค่ะทุกคน แล้วทำก็พี่พิมพ์สำคัญอย่างหนึ่งคือปิดเทอมเราจะได้ทำคลิปทุกวัน ฮะ ทำบอกนะ เยอะแล้ว แม่จะพาไปกรุงเทพ พี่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  ใครอยากเล่นกับเราก็ จะมี ไอ ดี ให้นะ เจ็ดหกห้าสี่เก้าสองเก้าสี่แปดแปด กดกดมาสองอันนะ แล้วก็แอดมากันได้เลยนะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เรานะ ใครมีโทรศัพท์หลายเครื่อง ต้องเอามาทุกเครื่องเลยนะ ติดตามไว้ ขอโทษนะ ฉันไม่ว่างเลย ไม่ได้ตอบ รับคำเชิญของคุณ ไม่ เอ้ย ไว้มาเล่นกันคราวหน้านะ สวัสดีค่ะ พี่ คุณเล่นไหม จะเล่นแรงครับ ใครคะ คุณจะเล่นแรงก็เล่นเลยค่ะ เดี๋ยว เราไป เล่นคนเดียวก็ได้ ได้ ก็เล่นสิคะ รออะไรคะ เล่นสิคะ แล้วก็ทำก็กด แล้วก็กด แล้วทีนี้พี่กดอะไรผมเหรอ แล้วก็กด บอกผมมากดอะไรผมเหรอเหรอ พี่พี่ แล้วก็จะกด ผมขอโทษนะนะนะ แล้วก็กด แล้วก็ แล้วก็ขอโทษ แล้วก็เล่น เลยค่ะน้อง แต่เราผิดผิด แล้วเขาก็บอกว่าเล่นกับผมหน่อย แล้วเราก็กดเขาก็พี่กดผมอยู่เหรอ กดผมขอโทษได้นะ เลยเลยค่ะทุกคน